สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีม จะพาคุณผู้ชมมาเปิดกล่องนะคะ เป็นกล่องพัสดุที่พรีมเพิ่งได้รับมาใหม่ๆนะคะ สดๆร้อนๆค่ะ คุณผู้ชม พรีมสั่งซื้อกระถาง กระถางสำหรับปลูก ต้นไม้มงคลไม้ประดับเดี๋ยวเรามาเช็ค ของในกล่องนะคะว่ามาครบหรือเปล่านะคะพรีมสั่ง กระถางเป็นกระถางปลูกไม้ประดับไม้มงคล พลาสติกนะคะคุณผู้ชมสั่งไป กระถางบัว สิบสองนิ้วห้าใบแล้วก็ กระถาง สำหรับกระถางธรรมดาที่ แล้วก็กระถางธรรมดาแปดนิ้วยี่สิบใบนะคะเขาก็ระบุมาด้วยนะคะคุณผู้ชม <laughs> ช่วงนี้พิมพ์กำลังศึกษา กำลังศึกษาวิธีแพ็คของ ส่งทางพัสดุนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีเขียนระบุไว้ด้วยนะคะว่า สินค้าที่อยู่ด้านในกล่องนะคะเขาเขียนว่าบัว อ่าเขาเขียนตัวย่อนะคะอ่า บัวนี่ก็คงหมายถึงกระถางบัวนะคะ สิบสองนิ้วห้าใบแล้วก็แปดนิ้วยี่สิบใบเขาระบุนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คดูของในกล่องนะคะว่าจะ มีครบหรือเปล่านะคะ อ่า จริงๆแล้ว วันนี้พิมพ์ตั้งใจที่จะไปปลูก ต้นเสน่ห์จันทร์ที่พิมพ์ทำคลิปอ่าลงคลิปที่แล้วนะคะที่ ที่สั่งซื้อทางไปรษณีย์นะคะที่ต้นเสน่ห์จันทร์ที่ทำคลิป คลิปที่ผ่านมานะคะคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าพิมพ์ก็รอกระถางที่จะมาลงปลูกค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คของกันกันเลยค่ะว่าอ่ะจะของมาครบหรือเปล่านะคะ การไม่นานนะคะใช้เวลาเดินทาง สองวันในการเดินทางนี่วันนี้วันที่ วันที่สามค่ะสมัยนี้การซื้อของสบายค่ะไม่ต้องออกตลาดเลยนะคะ อ่าสั่งในโทรศัพท์ค่ะ สั่งในในอ่า สั่งทางทางโทรศัพท์ใน อ่าไม่ไม่ใช่ของอ่า Lazada นะคะเป็นอ่า เดี๋ยวนะคะ เขามากันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาใส่มา อ่าเห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ อ่า เรียนรู้วิธีการ <laughs> แพ็คของค่ะ เรียนรู้วิธีการแพ็คของ อ่าโอเค อ่านี่เป็นกระถาง เดี๋ยวนะแปดนิ้ว แปดนิ้วเหรอ พิมพ์ก็ลืม แปดนิ้วยี่สิบใบนะคะ อ่านี่เป็นแปดนิ้วยี่สิบใบ อ่าราคาก็ อ่าถ้าจะพูดไปแล้วราคาเขาคิดเป็นราคาส่งค่ะ อ่าเราก็เอาจำนวน <laughs> เราก็เกรงใจจริงๆพิมพ์กะว่าจะเอาเยอะกว่านี้นะคะกะว่าจะเอาเยอะกว่านี้แต่ว่า อ่าทดลองก่อนเรายังยังไม่เคยสั่งจากเขาเนาะก็เลยว่า ทดลองก่อนว่าจะได้ของจริงไหมค่ะต่อไปก็ อ่าจะสั่งเยอะกว่านี้ค่ะราคา ราคาไม่แพง อ่าเท่าที่เราซื้อตามสวนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบก็ อ่า มันตกใบละ อ่าเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ต้องดูพิมพ์เช็คราคาดูพิมพ์ก็ลืมค่ะว่าใบละเท่าไหร่ กระถางบัวห้าใบ สามสี่ห้า อ่า ทั้งหมดนี้ อ่ากระถางบัวห้าใบสาม สี่ห้าไอ้นี่อ่า แปดแปดนิ้วแปดนิ้วยี่สิบใบ แล้วก็สิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วน้องพิมพ์ก็ลืม <laughs> พิมพ์ลืมพิมพ์ต้องดูด้วยค่ะ <laughs> ลืม สิบสองนิ้วห้าใบกระถางบัวนะคะ อ่า ถ้าคิด มัน มันก็จะ อ่า บวกราคาส่งแหละค่ะ คุณผู้ชมก็จะบวก อ่า บวกค่าส่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้า ถ้าเราสั่งเยอะกว่านี้ ก็คือ อ่า เอาจำนวน เอาจำนวนเยอะกว่านี้ เพื่อที่ว่า มันตกใบละแปดนิ้ว แปดนิ้ว เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ แปดนิ้ว ราคา สามจุดแปดศูนย์ คือ สามบาท สามบาทแปดสิบสตางค์นะคะ สำหรับราคานะคะ ถ้าเป็นราคาที่เขาขายตามสวนตาม อ่า ขายปลีก อ่า เวลาที่เราไปซื้อเวลาเขาขายปลีก อ่า ใบนี้ก็จะตกอยู่ประมาณใบละ อ่า เดี๋ยวนี้ราคากระถางมันก็รู้สึกจะแพงขึ้นนะคะ คุณผู้ชมก็จะประมาณใบละ สิบห้าบาทแล้วนะคะ อ่า รุ่นนี้นะคะ ประมาณบางที่ก็ สิบสี่บาท สิบห้าบาท ประมาณนี้ อ่า สมัยก่อนที่ ที่ยังไม่ฮิตปลูกต้นไม้กันมาตกช่วงโควิด อ่า ช่วงที่คนหยุดงานเยอะๆนี่ คนเขาก็จะมาปลูกดอกไม้ กันเยอะนะคะ เมื่อก่อนเลยนี่ กระถาง อ่า แปดนิ้ว อ่า ราคาขายปลีกนี่ ตกใบละประมาณใบละ เจ็ดบาท ห้าถึงเจ็ดบาทนะคะ เดี๋ยวนี้ตกใบละ สิบสี่บาท บางที่ก็ สิบห้าบาทแล้วนะคะ อ่า สำหรับกระถาง สิบสองนิ้ว กระถางบัวนะคะ ถ้าเป็นราคาขายปลีกตามท้องตลาด เดี๋ยวนี้ก็จะตกใบละ ยี่สิบบาท อ่า ใบละ ยี่สิบบาทนะคะ อ่า แถวบ้านพิมพ์นะคะ จะตกใบละ ยี่สิบบาท นี่พิมพ์ซื้อมาในราคาส่งก็ ตกใบละ ตกใบละ สิบสี่บาทนะคะ ตกใบละ สิบสี่บาท อ่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ รวมค่าส่งแล้วนะคะ รวมค่าส่งแล้ว กระถาง แปดนิ้ว ยี่สิบใบ กระถาง สิบสองนิ้ว ห้าใบ รวมกัน รวมกันของ รวมทั้งราคาส่งทั้งราคา อ่า กระถางเลยนะคะ เป็นเงิน สองร้อยสิบหกบาทนะคะ อ่า เป็นเงิน สองร้อยสิบหกบาท เดี๋ยวรอบหน้าสั่งเยอะกว่านี้ <laughs> อ่า คือถ้าเราสั่งจำนวนเยอะก็ ก็คือเอา เอาจำนวนสูง สู้ <laughs> สู้กับราคาส่ง <laughs> นะคะ สู้กับราคาส่ง แต่ก็สะดวกสบายค่ะคุณผู้ชมถึงเราจะออกไปซื้อที่ตลาด ไม่ได้เสียค่าส่งแต่เสียค่าน้ำมันนะคะ เสียค่าน้ำมันออกไปออกไปตลาดอีกนะคะคุณผู้ชมอ่าก็สะดวกสบายในในการจับจ่ายอ่ากดโทรศัพท์นะคะกดโทรศัพท์ สมัยนี้มีทุกอย่างค่ะ <laughs> เงินน่ะมีไหม <laughs> เงินน่ะมีไหมใช่ไหมคะสมัยนี้เนี่ยมีทุกอย่างแต่พิมพ์ก็ช่วงนี้ก็คือศึกษาเรื่องการแพ็คของนะคะส่ง ศึกษาเรื่องการแพ็คของแล้วก็เดี๋ยวนี้พิมพ์ก็ ลงขายนะคะลง ลงขายต้นไม้นะคะ อ่า เอฟ ซี หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจต้นไม้ในสวนพรีม channel ก็ทักมาได้นะคะทัก add เฟซ add ไลน์มาได้นะคะเข้าไปดูในในคลิปในช่องพรีมนะคะจะมีเบอร์โทร <laughs> มีเบอร์โทรนะคะเดี๋ยววันนี้พิมพ์ก็จะลง อ่าเดี๋ยวพิมพ์จะลงไว้ในคลิปนะคะสำหรับ อ่า ไอ ดี เฟซไลน์ของพิมพ์นะคะ อ่า ไอ ดี ไอ ชื่อ Facebook แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะคุณผู้ชม อ่าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนอ่าความรู้อ่า เรื่องการเกษตร กันนะคะสำหรับพิมพ์ก็ อ่าก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรนะคะอะไรอ่า สิ่งที่ คือพิมพ์ไม่รู้ก็ มีเยอะมีเยอะมีมากมายนะคะ อ่ามีเยอะมีมากมายนะคะความความรู้เรา คือเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะศึกษาไปเรื่อยๆพิมพ์ก็ยังยังต้องศึกษา อีกค่ะยังต้องศึกษาอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่พิมพ์ยังไม่รู้นะคะอะไรที่อะไรที่รู้อ่าก็แลกเปลี่ยนกันไปนะคะคุณผู้ชมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าที่พิมพ์จะมาอัปเดตราคา อ่าสินค้าคือคือราคากระถางอ่าราคาขายส่งที่เขาขายส่งแต่วันนี้พิมพ์จะไม่เอ่ยชื่อชื่อร้านเพราะว่าพิมพ์ไม่ไม่ได้ขออนุญาตเขานะคะก็เป็นเอาว่าอ่า ดูราคานะคะดูราคาก็เปรียบเทียบกันกับราคาที่ว่าเราไปซื้อ ปลีก อ่าตามสวนหรือว่าตามร้านค้าในตลาดก็ อ่าพอๆกันนะคะกับค่าน้ำมัน อ่ามาอ่ามาคิด คิดว่าค่าส่งแล้วก็เขาก็ไปรษณีย์เขาก็มาส่งถึงบ้านนะคะคุณผู้ชมก็สะดวกสบายก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการจับจ่ายซื้อ สินค้าเดี๋ยวนี้ซื้อออนไลน์ก็สบายค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชม อ่า พิมพ์ก็ขอฝากฝัง ช่องพรีม channel ด้วยนะคะก็ ช่วยกรุณาสนับสนุนช่วยดู โฆษณาให้พรีมด้วยนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้พรีมได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พรีมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยว หลังจากนี้พรีมจะไปปลูกต้นไม้เดี๋ยวพรีมจะทำทำคลิปต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือมาอัปเดตการ ราคากระถางเปรียบเทียบราคากระถางให้คุณผู้ชมฟังนะคะค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้พรีมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ